เงียบ
ไปกับใคร
ไปคน
อ้าวมันไม่ชวนไปด้วยจะไปถ่าย ฮะ
มันเงียบเงียบจะน่าจะชวนคน
อ๋อ
มันไม่รู้ผม
แสดงตอนช่วงเช้า10 โมงแล้วก็แสดง
อ่า มันเป็นนอกเวลาไหมว่า
ช่วงไปนอกเวลา
มาไปประมาณเที่ยง
บอก ไปตอนเที่ยงกี่โมง
ประมาณ11 โมง
ไปคนเดียวหรือ
นะ
ไม่ยอมพาไปจะพาไปด้วย
กำลังผมรู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไปด้วยกัน
จะไปถ่ายทำแบบ แค่ไม่ถ่ายเยอะหรอกถ่ายแล้วมาตัดต่อลงไงลงจะได้เอา ว่าเนี่ยขั้นตอนการอันหนูจะบวชกี่วันนะ
ประมาณ15 วันครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าบทที่เท่าไหร่นะ
บวชวันที่15
15แล้วก็ นับไปจาก16ไปถึง15วันใช่ไหมแต่เขาพาปฏิบัติธรรมเด้อ
ครับ เขาพาไปปาริเขาเรียกอะไรปาริวาส
ปฏิบัติธรรมเขาไม่ได้ไปประมาณสั้นอะระยะเวลาน่าจะ7 วันถึง10ประมาณน่ะ10ประมาณ7 ถึง 10 วัน แล้วเขาใช้ไปนอนป่าช้า หูกล้านอนไหม
กล้า
เมน่ะ
หลายด้วยเนาะ
เด้งเผื่อ ต้องแผ่เมตตาบ่อยๆเด้อที่แรงเหมือนกันน่ะ ตกลงบทกี่นาคนับซิลุง
เก้าหน้า
มีใครมั่ง ไม่ใช่9หรอกนะ10แล้วนะ9หรือ9หรือ8
เก้าครับ
9เนาะ ที่แรกว่าจะถึง10ไม่ใช่บอก
น่าจะมีพวกบ้านใกล้ๆมาบวชด้วยตอนวันที่15นะ
เดี๋ยว ลุงถามก่อนวันที่14โกนผมใช่ไหม
ครับ14โกนผม
แน่ใจ
โกนผมปลงผมนาคแล้ว
แล้วฮับปลึงเจ้านายฮับปลึงเจ้านายตอนไหน
บายสีสู่ขวัญ 14แล้วครับ
14เลยบอก
ครับ
นั่นไม่ที่ถามจะได้รู้จะได้เตรียมตัวไป แล้วก็หลังจาก14แล้ว ฮับปลึงเจ้านายกี่โมง
ของผมประมาณบ่าย 3นะมั้ง
บ่าย 3บอก บ่าย 3แล้วเราเอาดนตรีไทยไปร้องสู่ขวัญให้
ของผมมโหรีของ ตา
บ้านเฉนียงบอก
ตะดวนอ่ะ
พวกวัยรุ่นมาใช่ไหม
ตะดวนนะไม่แน่ใจ
ตะดวน อ๋อตะดวนไม่มีเนาะ
ครับ
ตะดวนให้ทำปลึงจังใดเนาะ แล้ว หลังจากเจ้านายเสร็จแล้วก็ คือ14นี่กิจกรรมตั้งแต่เช้ามีอะไรบ้างไหม
14ก็น่าจะ รับแขกกินข้าว
ใช่เข้าใจในบ้านตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนหน้าอื่นเขามีอะไรบ้างไหม
ก็คล้ายๆกัน
เห็นได้ข่าวว่าช่วงเช้าบ้านนาคก็จะมีอะไรรถแห่เหรอ
ใช่ใช่หน้าก่อน
นั่นถึงที่นั่นถึงถามนาคก็ไอ้ส่วนนั้นเอาต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับทีมงานเนาะ ใช่ไหมที่เขาเอาให้มั้งหรือเปล่า
ครับ ใช่ ใช่ครับ
คือเอางี้เอาตัวเองก่อนบ้านตัวเองนี่ปุ๊บพอช่วงเช้าก็รับแขกทั่วไปปกติเนาะแล้วก็พอประมาณสัก
ครับ
ช่วงบ่ายๆก็พิธีฮาวปลึงเจ้านายสู่ขวัญนาคปกติเนาะคน
จำได้ ประมาณ2 ทุ่มก็มีวงดนตรีมา
ไอ้นั่นพิธีการต่อไปเนาะหลังจากที่ทำปลึงเจ้านายเสร็จก็รอนั่นแหละการแสดงช่วงดนตรี
ครับ
ฉลองนาคเนาะตั้งเวทีตรงไหน
ประมาณสี่แยก
จ้ะลุงถามก่อนแล้วหลังจากที่ ไอดนตรีตอนไอช่วงนั้นเป็นทีมงานเอากี่นาครวมกันบอก
คอปเตอร์
อ๋อสองนาคเนาะก็ดีเนาะเอามาจากคณะอะไร
เด่นนภา
เด่นนภาอ๋อเด่นนภาทีนี้แสดงว่าฉลองกลางคืนคู่กับนาคคอปเตอร์สองนาคเนาะ
บุรีรัมย์
แล้วส่วนกลางคืนนาคก๊อตก็ไม่ได้ฉลองคือฉลองตอนเช้าไปแล้ว
ผมก็ไม่แน่ใจ
หรือเปล่า
เขาเอาเวลา
แต่ได้ทราบว่าฝั่งนาคแพ็กจะมีดนตรีเหมือนกันเนาะ
ครับ
ตัวนั้นน่ะใช่ป่ะอ๋อโอเคหลังจากพิธีเล่นถึงกี่โมงดนตรีว่าจ้างเขาเท่าไหร่
ของผม2 ทุ่มถึงประมาณตี 1
อ๋อก็ดีเหมาะสมเพราะว่าอย่าลืมว่าวันที่15เนี่ย พอที่15เราต้องมี
ตื่นแต่เช้าแห่
กิจกรรมใหญ่มากคือด้วยการ
นะ
เริ่มพิธีแห่นาครอบหมู่บ้านเนาะแต่คงไม่ได้มารอบบ้านตะเป๊กหรอกอาจจะเป็นรอบทางจงก็กลับไปทางนู้นเลยเพราะ
มันร้อนแล้วก็เขา save ช้าง
ใช่เพราะว่าทางนี้ไม่มีนาคบวชเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาทีนี้รถแห่วันที่15เอาคณะอะไรรถ
ของผมทัดเจริญซาว
อ๋อทัชเจริญซาวรวมกับ3เลยเนาะ
ประมาณรวมกันนะครับ ประมาณ8นาคเลยครับ
อ๋อแสดงว่าทัชเจริญซาวนี่รวมกันทั้ง8เลย
แห่รวมกัน
นี่แหละวิธี save เงินค่าใช้จ่ายเนาะดีมากดีมากความคิดที่ดีมากเลยทีนี้ส่วนบ้านซาวก็โอเคนาคฝั่งนู้นเนาะ ความคิดของหนูดีตรงที่ว่าชอบใจที่ว่า ไม่ต้องเอาต่างคนต่างเอาคือเหมือนว่าเฮ้ยพวกเราหุ้นกันในฐานะที่ ถ้ากรณีติดใจจ้างต่อก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะอันนี้ save เลยเท่าไหร่ค่าจ้างเหมารถทัดเจริญซาว
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงก็ต้อง20,000 กว่าเนาะถึงไหม
เกินนั่นเองครับ
เกินเนาะต้องเกินเนาะ แต่ก็ยังดีนะ จากสมัยแต่ก่อนก็เห็นเอาแต่ละคันแต่ละคันโอ้โหทุ่มเอาตัวเองไปแบบเหมือนต้องจ่ายเบ็ดเสร็จแต่ทำแบบนี้เท่ากับว่าเราหารกันแล้วมัน save เยอะเลยไดเนาะอาจจะคนละ5,000 3,000นะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่เพราะ เขาต้องเร่งเวลาบวชนายเพราะว่าบวชเยอะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเฮชาน่ะมีสิทธิ์ที่ เวลาบวชจะไม่เสร็จเร็วไม่เสร็จทัน
ประมาณ5 โมง
เพื่อมืดใช่ เพราะว่าลำพังมาเราก็เปิดหน้าไปละ
ก็บวชเสร็จก็มีลิเก
นั่นเห็นไหมทีนี้โหกิจกรรมวันที่15นี่เต็มเปรี้ยเลยเนาะเต็มพิกัดเลยนะทีนี้หนูต้องกินข้าวนะต้องฉันข้าวตั้งแต่คือช่วงไหนที่ ภายในวันที่15เนี่ยก่อนจะแห่นาคเดี๋ยวเขาจัดอาหารให้ฉันก็ทานไปเลยทานให้อิ่มที่สุดเพราะเนื่องจากเราต้องแห่เสร็จไปรอบหมู่บ้านแล้วมาทำพิธีบวชกว่าจะบวชเสร็จแล้วเรายังไม่เคยอดข้าวตอนเย็นเนาะ
ใช่ใช่
เราพยายามกินข้าวเด้อ แล้วเราก็ นั่นแหละพอทำพิธีบวชเสร็จ แล้วมีลิเกต่อเนาะลิเกนี่หุ้นกันหมดทุกคนไหมหารกันไหม
ใช่ใช่
ก็ดีจังเลยลิเกหารกันทุกคนเลยแต่ยกเว้น14นี่จะมี บ้านนาคก็ที่จะมีรถแห่เนาะ
ครับ
ต่างหากแล้ว
ต่างหากนาแพ็ค
แล้วกลางคืนนี่หารกับนาคคอปเตอร์นี่ดนตรีเนาะ
ครับผม
ก็ไม่แพงเนาะ
ครับ
กี่หมื่นนะ
ของผมประมาณ30,000
เออก็ไม่แพงหรอกเล่นถึงประมาณอัน ดีแล้วที่มีดำริขึ้นว่าเออพวกเราเนาะแบบ ไม่จำเป็นต้องเอาทุกคันหรอกเช่นในกรณีแห่รอบหมู่บ้านเนาะดีมากเลยมากเลยเนาะแล้วช้างกี่เชือกตัวเอง
ของผมสองครับ
โอ้สองเชือกเหรอเบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วมันกี่นาคทั้งหมดเนาะ เออไม่ใช่กี่ช้างเนาะกี่เชือกเนาะ
กี่เชือก
ถึง 10ไหม
สอง โอ้เกินประมาณเกือบ20มั้ง
เกือบ20เหรอมันไม่ทางบ้านหลวงพ่อวัดหลวงพ่อตาจอยก็มีแห่นาคเหมือนกันนะ
เขาเอามาแห่นี่
เปล่าเปล่าแต่ว่าคนละเขตแต่ว่ามันตรงกัน
อ๋อ 10เขา15เหมือนกัน
อืมตรงกันหมดเลยน่ะโอ้โหดีมากเลย
ของผมช้างก็ตกมันเลย เขาหาตัวใหม่ตกมันของผม
ตรงมันไหม เฮ้ยแล้วไม่กลัวอันตรายเลย
ของผมเขาหาตัวใหม่ให้แล้ว
ฮะเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแล้วครับ
แสดงว่าตัวที่นายไปเอานี่มันตกมันใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยน
ครับแล้วก็ เขาไม่รับงานเลยเขากลัว
โหนั่นน่ะสิ ดีมากดีมาก
เขา save
เพราะมันเคยมีข่าวเมื่อเดือนก่อนนู้นน่ะที่บุรีรัมย์ที่อันนั้นเมาไอ้นั้นตกมันหรือเปล่าไม่แน่ใจคนบ้านยางกาวญาติเข้าไปช่วยงานเนาะ ช้างกระทืบตายเลยน่ะไปแย่ช้างมั้งมันคนเจ้าคนที่โดนกระทืบน่ะเมาอ่ะ แต่เออ
อ๋อไปจับไปอะไร
ใช่แต่ว่าลุงไม่แน่ใจว่า มันตกมันด้วยหรือเปล่าแต่ของตัวเองนี่เขายกเลิกแล้วใช่ไหมเปลี่ยนตัวให้เนาะ
เขายกเลิกเขาไม่กล้าเสี่ยง เขาไม่เสี่ยงแน่นอนเพราะ
ใช่
เวลาทำร้ายคนไปเขาต้องรับผิดชอบ
ไม่คุ้มเนาะ
ครับไม่คุ้ม
ตายอ่ะพอคนมันเป็น
ครับ
พันเนาะ
เมื่อเช้าผมไปดูอยู่
ดูเหรอ
ผมไปดูช้างที่ตกมันอยู่
อืม
อยู่ไม่นิ่ง
นั่นสิเอาทำไมไปคนเดียวไม่ชวนเพื่อนไปด้วยล่ะ
งาแทง ไปก่อน ไปหาญาติด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะไปทำไมนะไปดูช้างที่ตัวเองเอามาบวชหน้าเตียงนั่นเหรอ เหรอไปกับใครไปตอนไหน
ไปกับเพื่อนที่บวชนะ
เหรอ อยากไปดูจังเลยอยากไปเดินถ่าย
ไปด้วยกัน
อยากไปเห็นบรรยากาศน่ะคือ ที่บ้านตากลางน่ะ โอ้เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่าระหว่างบวชเนี่ยเขาจะห้ามนาคออกไปไหนไกล
ใช่
เพราะว่าเขาเรียกว่ามารจะผจญมารผจญคือที่เขาไม่ต้องการให้บุคคลคนนั้นบำเพ็ญบารมีเพื่อที่สร้างบารมีไม่ให้เข้าไปร่มผ้ากาสาวพักเนี่ยเขาจะทำลายไม่ให้ตั้งใจที่จะบวชน่ะไม่ได้บวชนี่แหละเขาถึงห่วงเขาถึงห้ามเขาถึงกันไม่ให้ไปไหนไกลๆเขาห่วงมันเป็นสิ่งที่มารจะมาผจญในช่วงนี้แหละเหมือนพุทธเจ้าตอนก่อนจะบวชมีมารผจญจนกว่าจะได้บวชน่ะท่านก็เลยสำเร็จพาฝ่าฟันมาได้นั่นแหละเขาถึงห่วงว่า กลางค่ำกลางคืนไม่อยากให้ไปไหนน่ะกลัวไม่ต้องไปนะนี่วันที่10 ที่9เนาะแล้วพรุ่งนี้ไปดูเขากวนตะเกณฑ์ทหารไหม
น้องมันเกณฑ์นะไอ้
เออใคร
แน็ก
จริงๆเหรอ
ไอ้แน็กไอ้เอิร์ธไอ้บอม
อ๋อพรุ่งนี้เหรอแล้วจะไปไหม
น่าจะไป
ไปแล้วถ้าจะไปแล้วหนูจะไปดูเช้าได้ยังไง
กลับมาแล้วมั้งครับ
ใช่มันจะเป็นประมาณช่วงเที่ยงน่าจะเสร็จเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนเช้าก็รายงานตัว
มันแบ่ง2 วันนี้ของนาตูม
บอก 2 วันเหรอ
ครับ วันเนี้ยน่าจะเป็นแถวพลโคกแถวบัวโคก
เออ
พลโคกบัวโคก แต่พรุ่งนี้น่าจะเป็นแถวบะตำบลบะหัวมันเทพแล้วก็
อ๋อ
เนี่ย
เหรอ
น้องไม่ชีมันแบ่ง
ได้อะไรกินข้าววันนี้น่ะ
แกงไก่ครับ
ได้ไก่ที่ไหน
ไม่รู้ใครเอามา
ตกลงเมื่อวานมากับใครมั่ง
มาคอปเตอร์
หนึ่ง
ก๊อต
สอง
ปอตด
สามเอ้าแล้วไหนตกลงมานาคสามเหรอ
ครับนะครับ
มารถใคร
รถพุทธะครับแกให้ครับ
พุทธะ เหมาเข้ามาบอก
แกให้ขับมา
โอ้ขับมาเองกันนี้ใช่ไหม ค่าน้ำมันหมดไปเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลยครับ
โอ้ตอนที่ขับมาจากนั้นน่ะ อันนี้ต้องจ่ายตังค์เขาไหม
น่าจะถาม
จ่ายเหรอพุทธะให้มาเหรอดีจังเลยเนาะพุทธะนะ
เลย
แล้วนั่งมากี่คนเต็มคันไหม
เต็มคันเลย
บอกใครมาบ้าง
พอตด ไอ้ก๊อตคอปเตอร์พี่ตื่นก็ผม
โอ้ตื่นมาจากเก่าบอกเอาเข้ามาด้วยบอก
มาด้วย มาพร้อมกัน
ดี ดีจังเลยเนาะเอาแล้วบวช15 วันแล้วจะไปทำงานต่อเหรอ
มันต้องทำงานต่อ
โอ้ เสียดายจังเลยว่าจะอยู่กัน
ถ้าไม่ได้ทำงานก็น่าจะบวชเป็นภาษา
เออใช่เนาะแล้วก็บทกี่วัน
อยากบวชเป็นภาษา ก็น่าเท่ากันนะก๊อตคอปเตอร์
แม่น
ผมเนี่ย
พร้อมกันเลยเหรอ คอปเตอร์ด้วยบ่ทำงานคอปเตอร์ด้วยบ่
ครับ
ทำงานสนุกไหมตอนอยู่ชลบุรี ชลบุรีหรือระยอง
มันก็เขตชายแดน
เขตระยองแหละเนาะอำเภอปลวกแดงบ่
นะครับ ครับ
ติดกันนั่นแหละไกลไกลอ๋อบอวินเคยไปแต่มันไกลนะ
แดงบอวิน
ชุมชนเขาก็ไกลมากอ่ะเขตนั้นอ่ะเขตนั้นเป็นเขตเมืองชน ต่อระยองเนาะ
ครับ
ระยองเป็นที่ไหนบ้างไหมเที่ยวนู้นอ่ะไปเที่ยวน่ะแหล่งท่องเที่ยวน่ะ
มันก็มีครับ
หรือทำงานตลอดไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
ช่วงนี้มันไม่ค่อยไป
บอก
วันนั้นขับรถ ไปหาแฟนนี่นะครับเห็นอะไรเหมือนวิ่งตัดหน้าที่ตาบอก
ระวัง อันตรายเด้อเนาะ
มันอยู่ขับรถไปเงี้ยยังกระโนข้างทางอ่ะ
แม่น
มันก็ไม่ได้ไป
บอกแขกเยอะไหมงานบวชตัวเอง
ไม่รู้แน่ครับ
เหรอเยอะมั้งพอบอกเขาว่าเยอะนี่เพิ่งงานแรกด้วย โอ้โห
งานอุปสม
มีหมูกี่ตัวได้หมูเยอะหรอบอก
ประมาณ5 ตัว
5 ตัวก็พอมั้งเพราะว่า แขกบ้านเราแขกมันเยอะงานมันเยอะหลายบ้านเนาะ
งานมันเยอะ ครับ
อันนัดรุ่นเดียวกันหมานัดน่ะ
รุ่นพี่2 ปี
รุ่นเดียวกันมีใครมั่งที่บวชรอบเนี้ย
คอปเตอร์ก็
สาม
ครับ
คนแค่นี้บอกนอกนั้นล่ะไอ้บอม
บอมรุ่นน้องแพ็กรุ่นน้อง
เอารุ่นน้องเหรอ
ครับบอมรุ่นน้อง2 ปี
อ๋อแล้วคนชื่อเฟิร์สเหรอ
พี่เพิร์ด รุ่นพี่รุ่นพี่นะ
เป็นทหารแล้วเนาะรุ่นพี่ไปแล้วเนาะ อืมโอ้โห ไม่มี
ลุงไม่ใส่รหัส
ไม่ใส่เลยไม่เคยใส่
ให้มันดัก
ฮะเตมันดะเตเปลี่ยนฉุกเฉินด่วน ลองถ่ายมือลุงถ้าในมือหน้ากล้องหน้าน่ะลองตั้งหน้ากล้องตัวเองน่ะชัดไหม
ทันอยู่ครับ
เออเนาะ กดถ่ายทีละส่งไป
ม่านหมื่นอยู่
18,000อืม
อันนี้ผมตอนนี้น่าอยู่8-9 พันแล้วมั้งตอนซื้อประมาณ11,000
เหรอ
12,000
อ๋อ
โทรศัพท์ผม
ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่เดี๋ยวนะใส่แว่นนะลองถ่ายดูสิถ่ายตัวเองน่ะ แล้วส่งไป ไอ้คอดมีแฟนหรือยัง
ไม่รู้ครับ
ฮะเป็นเพื่อนกันต้องรู้สิไอ้คอปเตอร์ล่ะ
คอปเตอร์มีแล้ว
ฮะ
คอปเตอร์มีแล้ว
จริงเหรอได้เมียแล้วเหรอ
เป็นแฟนเลยครับ <laughs> ยังไม่แต่งงานกัน
<laughs> คนที่ไหน
คอปเตอร์น่าจะอยู่แถวบ้านเรานี่
สวยไหม
นะครับ
เหรอ เอารถใครมาเนี่ยรถใครมา
รถแม่รถครอบครัว
เสียง เสียงเงียบเลยเมื่อกี้น่ะ
มันเป็นรถไฟฟ้านะครับ
รถมอเตอร์ไซค์ไปไหน
ไม่รู้มันขับไปไหน
มันดุจะตาย มันไปหา ดีเนาะชัดไหมส่งไปในแทตัวเองน่ะ ย้อนแสงมั้งลูกถ้ายืนแบบนั้นถ้าไม่ย้อนแสงมันจะดี เดี๋ยวรู้เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ3,000
โอ้โหเหรอ เห็นเขาว่าคอปเตอร์เสื้อมีปัญหาไม่ใช่เหรอ
มีปัญหาอะไรมั้ง
มีปัญหาคือว่าอันนี้จริงแม่เขาบอกว่าสั่งสีหนึ่งได้อีกสีหนึ่งเออไม่แน่ใจลูกเห็นบอกว่าเขามาส่งพอแกะไปกลายเป็นอีกสีหนึ่งไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้วอันนี้ไปตัดที่ไหนมานี่
ไม่รู้เหมือนกันไอ้ น้องมันตัดให้แน็กอะ
บอก ก็สวยนะเนี่ยสีนี่มันสดดีนะ
สวยสีแดง
นี่ไงเสื้อที่ตอนบวช
อาอ้นบอก
เออนาคอ้นนั่นนะที่เขา
ผู้หญิงก็ งงกับ หลวงพ่อว่า
ครับ
รถแห่พวกผมเล่น11 โมงเนาะ
ฮะ
11 โมง
จริงเหรอ
ครับก็ให้มาเล่นจอเล่นนะวัดก่อน แล้วก็น่าได้อะเริ่มแห่ประมาณ
ครับพี่น้องท่านผู้ชมเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษอภัยนะครับนี่กลับบ้านใช่ไหมครับ
ครับ ครับกลับบ้าน
ไปกินข้าวกันเด้อแล้วพรุ่งนี้14เจอกันเนาะ14เจอกันสวัสดีครับ โอเคเด้อ
แต่คุยแต่เรื่องมันบิดไปเลยเนี่ย
มันเงียบจัง
มันไฟฟ้ามันไม่มี
ไปทางไหนนู่นอ่ะ โอเค ไปนู่นเลยเหรอ